สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นัทนะครับ กับในเรื่องของการใกล้จะสอบ Ent แล้วนะครับ แล้วก็เรามีเวลาจำกัด เราจะแบ่งเวลาในการอ่านยังไง ให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้น้องๆหลายคนก็น่าจะใกล้จะปิดเทอมแล้วถูกไหมครับ ก็คือน่าจะจบสอบที่โรงเรียนของม.6 จบแล้วนะ โอเคนะ ก็น้องก็จะมีเวลาเต็มๆอีกประมาณ 10 วันเศษๆนะครับ โดยประมาณนะ โอเค แล้วเราจะวางแผนยังไงดีนะครับ กับเนื้อหาที่เยอะ แล้วเราก็มีเวลาในจำกัดด้วยนะครับ โอเค อ่ะ หลักการเดี๋ยวพี่จะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ โอเคนะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะ โอเค สมมติว่าน้องมีเวลาใช่ไหมครับ อ่ะ พี่ขอแบ่งเวลาเลยนะ ในเรื่องของตัว time นะครับ ในเรื่องของเวลาเนี่ย แน่นอนว่าเวลาอ่านจริงๆนะครับ ปกติเทคนิคที่พี่ใช้อ่านนะครับ พี่จะอ่านเป็นทั้งหมด 3 ช่วงนะครับ โอเคนะ อันนี้คือใน 1 วันนะ โอเค 1 วันนั่นหมายความว่าตั้งแต่เวลาน้องตื่นมา น้องตื่นประมาณกี่โมงครับ 8 โมงใช่ไหม 8.00 น.โอเคนะ พี่จะแบ่งเป็นช่วงเช้าครับ ง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆนะ เช้า แล้วก็ช่วงบ่ายครับ แล้วก็ช่วงเย็น ไม่ใช่ช่วงเย็นดิเขาเรียกว่าช่วงมืดๆแล้วกัน โอเค ช่วงมืดๆ โอเค พี่จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่วงนะ โอเค อันนี้เทคนิคนี้น้องสามารถไปใช้ได้นะครับ โอเค ช่วงเช้าเนี่ยก็สมมติถ้าพี่วาดเป็นตารางเวลาเอาเป็นเหลืองๆแล้วกัน อันนี้คือตารางเวลาใช่ไหมครับ ปกติเวลาถ้าจะอ่านใช่ไหม ปกติพี่จะเริ่มอ่านประมาณ 8 โมงนะครับ แต่ว่าถ้าน้องแบบตื่นไม่ทันไม่ไหวก็ขอตื่นสายๆหน่อยก็ได้เออพี่แนะนำให้เริ่ม 9 โมงก็ได้นะครับ โอเคนะ 9 โมงโอเคนะ เพราะว่าการตื่นเช้าอะดีครับ แต่ว่าถ้าแบบว่าร่างกายเราไม่ไหวอย่างเงี้ยก็ 9 โมงก็ได้ 9 โมงก็กำลังโอเคนะ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ อันนี้คือพี่จะเรียกว่านี้คือช็อตหนึ่งครับ ช็อตหนึ่ง ช็อตหนึ่งนะ โอเค ช็อต A โอเค อ่ะ อันที่สองครับ อันที่สองพี่จะเริ่มตอนบ่ายสองนะ ถ้าเป็นพี่นะครับ พี่จะเริ่มประมาณบ่ายสอง ขอพัก2 ชั่วโมง โอเคนะ บ่ายสอง อันนี้คือสมมติถ้าน้องมีเวลาเต็มๆ1วันนะครับ โอเคนะ ก็14นะครับ แล้วก็บวกไป3ชั่วโมงนะครับ ก็คือน่าจะเสร็จประมาณตอน 16.00 หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ลองดูนะ ไม่ดิ ไม่ต้อง 15ครับ 15 โอเค 15 ก็คือรวมเป็น3ชั่วโมง อันนี้เขาเรียกว่าช็อต2นะครับ โอเคนะ ช็อต2ช็อต2โอเค ก็คือ3ชั่วโมงอะแหละ อีก3ชั่วโมง ไอช็อตแรกเนี่ยคือ3ชั่วโมงนะครับ โอเคนะ แล้วก็ช็อตสุดท้ายนะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายไปแล้วนะ3ชั่วโมง อันนี้เช้า3ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นพี่จะเริ่มตอน2ทุ่มครับ2ทุ่มถึงเที่ยงคืน โดยประมาณนะ2ทุ่มถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าน้องไม่ไหวก็คือเริ่มเป็น3ทุ่มได้นะครับ สมมติถ้า2ทุ่มมันไม่สะดวกจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือจะได้อีกประมาณช็อตสุดท้ายครับ เขาเรียกว่าช็อต3โอเคนะ ช็อต3ก็คือแบ่งเป็นง่ายๆเลยทั้งหมด3ช็อตนะครับ โอเคนะ ก็อันนี้จะได้อีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นใน 1 วันเนี่ยน้องจะอ่านเวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือกำลังโอเคนะ ประมาณนี้กำลังแบบไม่ได้ตึงเกินไปนะกำลังโอเคเพราะว่าน้องยังมีเวลาพักถูกไหมครับ ดังนั้นคอนเซปต์ของเราก็คือตื่นสาย9โมงค่อยเริ่มอ่าน หลังจากนั้นน้องจะเล่นเกมจะอะไรก็ได้พักผ่อนได้เต็มที่นะครับ อันนี้พัก2ชั่วโมงนะโอเคนะ การพัก2ชั่วโมงเนี่ยมันช่วยให้น้องบอกว่า มีพลังในการอ่านมากขึ้นครับเมื่อเทียบกับ1ชั่วโมงอันนี้มันมีงานวิจัยมาแล้วนะโอเคนะส่วนตรงนี้ก็คือน้องเริ่มตอน17ใช่ป่ะ ถูกไหมครับก็คือเริ่มบ่าย4ถึง5โมงเย็นนะครับแล้วน้องก็พัก3ชั่วโมงเลยพี่ให้เลยพัก3ชั่วโมง ไปทำอะไรให้เต็มที่พักผ่อนได้เต็มที่กินอะไรให้เต็มที่นะครับแล้วก็เริ่มตอน2ทุ่มหรือว่าถ้าไม่ไหวก็เริ่มตอน3ทุ่มก็ได้นะครับโอเคนะอันนี้คือคอนเซปต์นั่นหมายความว่าน้องจะได้ราวๆเวลาประมาณนี้อันนี้คือเวลาเต็มๆสมมติถ้าน้องปิดเทอมแล้วนะครับก็คือแบบว่าสอบม.6 เสร็จแล้วก็คือน้องจะได้เวลาเต็มๆอย่างนี้ เลยนะโอเคนะอ่ะคำถามต่อมาก็คือแล้วสมมติยกตัวอย่างนะสมมติถ้าน้องที่ยังสอบไม่เสร็จล่ะ น้องที่ยังสอบไม่เสร็จอะตอนเช้าน้องจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับตัวนี้น้องก็คือจะ กากบาทเลยก็คือทำไม่ได้แต่ว่าตอนเย็นน้องยังทำได้อยู่นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ก็คือสมมติว่าน้องที่ สมมติน้องที่ยังเปิดเรียนอยู่นะครับหรือว่ายังมีสอบอยู่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยน้องก็คือจะได้แค่ช่วงตอนเย็นใช่ไหม ตอนเย็นนะตอนเย็นโอเคนะส่วนเสาร์อาทิตย์น้องก็จะได้เต็มวันใช่ไหมครับ เต็มวันก็แบ่งเป็น3ช็อตอย่างนี้นะโอเคนะอ่ะได้อันนี้คือคอนเซปต์นะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการแบ่งซึ่งในเรื่องของการแบ่งอ่านอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่คุณภาพของเวลามันจะต่างกันด้วยนะอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยสมองเรากำลังปลอดโปร่งใช่ไหมครับแล้วก็ตอนบ่ายๆเนี่ยสมองเราก็จะ กินมาอิ่มอะไรเงี้ย ประสิทธิภาพมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะนั้นเทคนิคในการอ่านของพี่แล้วจริงๆน้องจะแบ่งยังไงก็ได้นะครับตอนเช้าส่วนใหญ่พี่จะใช้ในการ อ่าน เป็นการอ่านครับอ่านแบบอ่านเนื้อหา ตอนเช้านะอ่านเนื้อหาหรือว่าน้องจะเอาไปแบบว่าเป็นอ่านโจทย์ก็ได้นะครับประมาณนี้ตอนเช้าอ่านเนื้อหาส่วนตอนบ่ายพี่จะชอบใช้ในการทำโจทย์ นะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยมันจะอาจจะมีเสียงรบกวนหรืออะไรบางอย่างก็คือประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยมันจะสู้ตอนเช้ากับตอนกลางคืนไม่ได้นะครับเพราะนั้นรูปแบบของพี่เนี่ยก็คือตอนเช้าเนี่ย จะเป็นการอัปโหลดข้อมูลครับ ก็คืออ่านเนื้อหาแหละอะไรที่มันเป็นเนื้อหา นะครับหรือว่าอ่านสรุปอะไรก็ได้เนี่ยเพราะนั้นคอนเซปต์ของพี่จะเป็นอย่างนี้ตอนเช้าอ่านเป็นพวกเนื้อหาที่เป็นสรุปนะครับพยายามจำเน้นในเรื่องของการจำใช่ป่ะแล้วส่วนตอนบ่ายเนี่ยครับตอนบ่ายจะเป็นโจทย์นะครับ โอเคนะอาจจะเป็นโจทย์เรื่องเดียวกับที่อ่านตอนเช้าก็ได้นะครับแล้วส่วนตอนมืดๆนะครับก็คือพี่จะมาอ่านเนื้อหาอีกทีนึงจากไอ้ที่ทำโจทย์ไปอ่ะคือเอามา scope ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นหรือเอาง่ายๆคือเขาเรียกว่าการทำความเข้าใจโจทย์ที่น้องทำไปนะครับอย่างเช่นน้องทำโจทย์ตอนบ่ายใช่ยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ยังติดอ่ะเราจะมาเคลียร์กันตอนกลางคืนครับ ก็คือ ทำให้แบบเราเข้าใจตอนคืนอันนี้คือเทคนิคในการอ่านหนังสือของพี่นะครับก็คือโดยรวมก็คือมันจะได้เนื้อหาแบบจริงๆอ่ะคืออ่านแล้วมันจะไม่ได้ลืมแบบง่ายเกินไปนะครับประมาณนี้อันนี้คือตอน1วันนะโอเคสำหรับของน้องเนี่ยอันนี้คือ1วันอ่านประมาณนี้นะครับของน้องเนี่ยมันจะมีหลายวิชาใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นเวลาเราแบ่งครับน้องจะต้องแบ่งตารางทำเวลา แบ่งตารางเวลาเลยอย่างเช่นสมมติถ้าช่วงปิดเทอมแล้วอ่ะมันก็จะมีตารางแบบเต็มวันเยอะนิดนึงใช่ไหมครับอ่ะพี่ขอแบ่งยกตัวอย่างเป็น5วันนะตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ตอนกลางคืนใช่ไหมครับอ่ะเช้ามี3บ่ายมี3อันนี้อาจจะ 3-4 ชั่วโมงนะโอเคส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือพี่จะเป็นโจทย์นะครับ ตอนบ่ายเนี่ยโจทย์หมดเลยโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอถอยก่อนโอเคนะครับตอนเช้าเนี่ยก็คือเป็นอ่านสรุปนะ สรุปของบทนั้นๆนะครับโอเคนะแน่นอนว่าในแต่ละวันเนี่ยน้องสามารถจัดตารางอะไรยังไงก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้อ่านคณิตอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าอีกวันนึงอ่านฟิสิกส์อย่างเงี้ย แล้วแต่นะวันอ่านเคมีอะไรเงี้ยครับหรือว่าอ่านเลขอย่างเงี้ยเลขไปแล้วเนอะโอเคอ่านจะเป็นอังกฤษอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชีวะอะไรแล้วแต่นะ โอเคอันนี้คือน้องสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าจะอ่านยังไงแต่ว่าใน1วันเนี่ยควรจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ช่วงเวลาก็คือตอนเช้าอ่านสรุปนะครับตอนบ่ายทำโจทย์นะครับโอเคนะโจทย์แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็คือสรุปเนื้อหาก็คือทำความเข้าใจพี่จะใช้คำว่าเป็นการ ทำความเข้าใจแล้วกันนะครับมันจะอยู่กับเรานานนะทำความเข้าใจเพราะว่าบางทีถ้าเราทำโจทย์แล้วเราไม่ได้ทำความเข้าใจทิ้งไว้กลับมาอีกอันนึงมันจะใช้เวลานานนะครับเพราะนั้นก็คือทำความเข้าใจโจทย์ที่ทำในแต่ละวันไปเลยนะครับโอเคนะอันนี้เป็นแบบ step แรกสำหรับน้องๆที่ชอบ step แบบนี้นะอันนี้เป็นเทคนิคที่พี่ใช้จริงนะครับก็คือสรุปลุยโจทย์แล้วก็ตอนเย็นทำความเข้าใจแล้ววันต่อไปก็คือทำสรุปอ่านโจทย์นะครับจะเป็น pattern อย่างนี้โอเคนะสำหรับน้องบางคนที่แบบว่าไม่ถนัดแบบนี้นะครับไม่ถนัดแบบนี้น้องอาจจะเป็น ตอนเช้าลุยโจทย์นี้ก็ได้นะยกตัวอย่างนะโจทย์แล้วก็ตอนเย็นก็ค่อยมาอ่านเนื้อหาก็ได้นะครับแล้วแต่นะอันนี้คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามตัวน้องเลยนะครับโอเคนะอ่ะได้นะอันนี้คือแนะนำว่าให้วางแผนดีๆนะครับในเรื่องของการอ่านเพราะว่าวิชาแต่ละวิชาเนี่ยเนื้อหามันอาจจะเยอะนิดนึงก็แนะนำว่าให้อ่านสรุปเนี่ยดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมทำโจทย์นะคือการอ่านเนื้อหาอย่างเดียวเราไม่ได้ลุยโจทย์เลยพี่บอกเลยว่าการทำข้อสอบ Entrance นะมันจะเสียเวลา stun นานมาก stun ก็คือแบบว่าตะลึงไม่รู้จะทำยังไงหรือว่าทำอะไรไม่ถูกนะครับเวลาข้อสอบเยอะๆแล้วเราทำไม่ทันอย่างเงี้ยมันจะกังวลมากเลยนะโอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคของพี่ในการจัดตารางอ่านหนังสือนะครับซึ่งแน่นอนว่าของน้องก็แบ่งเวลาดีๆนะสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดนะครับก็แนะนำว่าให้อ่านตัวที่ทำคะแนนเยอะๆก่อนนะซึ่งพี่ทำคลิป แยกไปแล้วล่ะว่าตัวไหนมันทำคะแนนเยอะตัวไหนมันทำคะแนนน้อยนะครับแล้วเราควรจะฝึกยังไงโอเคนะเดี๋ยวจะมีคลิปในเรื่องของโควต้าในเรื่องของการทิ้ง เปอร์เซ็นต์ในการทิ้งข้อสอบได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มีคลิปต่อมาโอเคแล้วก็จะมีคลิปต่อมาก็คือเป็นคลิปที่แบบว่าน้องๆที่ค่อนข้างกังวลนะครับกลัวว่าปีนี้อ่านไม่ทันแน่ๆเลยเราจะเตรียมซิ่วใหม่ดีไหมโอเคนะอ่ะเดี๋ยวมันจะมี คลิปนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับก็คือช่วยให้แบบน้องๆคลายความกังวลได้สมมติว่าถ้าปีนี้ไม่ติดในคณะที่เราต้องการคืออ่านไม่ทันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าเราจะซิ่วใหม่ปีหน้าเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับแล้วเราจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมา คุยกันในคลิปถัดไปนะครับโอเคนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆนะครับโอเค